วันนี้นะครับเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ กลับบ้านปีใหม่ แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลย เราก็เลยแบบจอดพักบ้านน้องบีก่อนนะครับไป
ไป เอา
นี่นะครับ เป็นคุณแม่น้องบีโหบ้านสวยมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวไว้ขึ้นบ้านเดี๋ยวจะพามาเที่ยวอีกนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวย
สวยเลย อากาศดีมากแล้วแบบบรรยากาศโอ้โห ดูดิ พามาทัวร์บ้านวีรพัฒน์นะครับ เนี่ยดูดิวี
สวย วิวดีเลย ทุ่งนาวิว
ละออ
ภูเขา
ไป
ห้องมีสี่ห้อง
ห้องใหม่เลย
นะ
อันนี้เป็นห้องใครครับ อันนี้เป็นห้องใครครับ